ได้เวลากินแซ่บๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ มานะคะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มากวักแล้วค่ะ จูนมากวักตอน 5 โมงเย็นทุกคน วันนี้ร้อนร้อน 35 องศาได้ จูนตำส้มตำปูปลาร้า ส่วนนี้ก็เป็นไอหมูยอทอดค่ะ ขนมจีน ต้มหนึ่งถุง ผักบุ้ง แล้วก็ไอ้นี่ผักกาดดองค่ะทุกคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now 5 p.m. I'm going to have spicy green papaya salad and this one rice vermicelli noodles and this one's pork sausage. Come join me, come, come. It's very hot here. ฮ้อนอีหลีอีหลอโอ้ยว่าเป็นแต่อยู่ทุกคนฮ้อนคักฮ้อนแน่ขนมจีนเหนียวนุ่มมาก อ่ะ เอาใส่น้ำค่ะ เอาใส่น้ำมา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 ห่าวกับนางงาม ผักบุ้งว่าจะไม่ซื้อก็ต้องซื้อ อาทิตย์หน้าจะกลับไทยแล้วเลยไม่อยากจะซื้อผักเยอะ อือหือ เปรี้ยวดีแท้ กินช้า กินช้า ทำนู่นทำนี่ หมูยอทำเอง อร่อยค่ะทุกคน ต้องกินตอนอยากมากๆ จริงๆไม่ได้ว่าจะซื้อนะ ไปร้านจีน ตั้งใจจะไปซื้อไอ้เนี่ยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะ จะทำปอเปี๊ยะไปให้แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าแล้วพ่อเพื่อนของสามีกิน เห็นผักบุ้งก็เลยหยิบเอา ดองใส่ใบกุ้ยช่ายค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาขนมจีนกลับไทยด้วย ไม่เอาดีกว่าค่ะ <laughs> ไม่อยากหางานให้ตัวเอง <laughs> เพราะว่าช่วงอาทิตย์แรกจูยังไม่ได้กลับต่างจังหวัด ยังยุ่งๆอยู่ ที่กรุงเทพ อาจจะไม่มีเวลา มาแพ็คของ ขายของ <laughs> แต่มันอร่อยจริงๆขนมจีนเนี่ย จูนกินของคนไทยหลายแบรนด์แล้ว จูนว่าสู้นี่ไม่ได้เลย มันอร่อยจริงๆทุกคน เส้นเหนียวนุ่ม ปั่นบีบสดใหม่ๆเอาเลย มันร้อนมาก อาทิตย์นี้ร้อนร้อน ต้องอาบน้ำก่อนนอนทุกวันนะทุกคน อร่อย เผ็ดเผ็ด ตอนตำแล้วก็ชิม ไม่รู้สึกเปรี้ยว แต่พอเอามากินน่ะเปรี้ยว <laughs> ปูดองไข่เยอะ เผ็ดมาก อาหารมื้อแรก มะละกอลูกเล็กๆค่ะ ได้สองครก เยอะมากเลย จูนเอาไปให้เพื่อนจูนลูกใหญ่ เขากินไม่ทัน กลับไทยสิ่งที่อยากกิน ไม่ใช่ส้มตำแล้วค่ะ <laughs> เพราะส้มตำได้กินตลอดที่เนี่ย จูนอยากกินหอยแครงอีกแล้ว แต่วันแรกจะยังไม่กินค่ะ เพราะว่าเข็ดแล้ว 2 ปีที่แล้วที่จูนกลับไทย วันแรกกลับไปถึงไทย กินหอยแครง2 โล สุดท้ายท้องเสีย <laughs> เลยคิดว่ากลับไป วันแรกจะยังไม่กินหอยแครง ปล่อยให้ท้องชินกับสภาพที่นู่นก่อน <laughs> วันแรกไปถึงไทย จูนชวนเพื่อนจูนออกมากินข้าวด้วย เพื่อนที่เรียนรามด้วยกัน เพราะจูนไม่มีเวลาค่ะ ไม่ได้มีเวลาเจอเพื่อนครบทุกคน อยู่กรุงเทพ 25 26 27 28 29ก็บินไปจีน กลับมาจากจีนวันที่ 5 เดือน 7ก็จะบินกลับขอนแก่นไปกาฬสินธุ์เลยค่ะ แล้วก็จะบินขึ้นมากรุงเทพอีก บินลงสิ เออ บินลงกรุงเทพอีก วันที่ 11 เดือน 7มาส่งแฟนจูนกลับ เขามีบินกลับวันที่ 12 เดือน 7จูนเลยไม่มีเวลาได้นัดเจอเพื่อน แต่เดี๋ยวให้สามีกลับมาก่อน จูนค่อยจะแพลนเวลาไปเจอเพื่อนๆ เพื่อนไม่เยอะค่ะจูนน่ะ <laughs> เพื่อนไม่มีเยอะ มะละกอเหลือครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่า เดี๋ยวจะเอาไปกินด้วย อาทิตย์ที่แล้วพวกจูนก็ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่า พาเด็กๆไปค่ะ แต่อาทิตย์นี้จูนกับสามีไปสองคน มันมีงานวัวกระทิงที่เบนาเบนเต้ เลยต้องไปค่ะ สามีอยากจะไปหาเพื่อนๆ ว้าว เปรี้ยว เปรี้ยว <laughs> ว้าว แซ่บ โอเคค่ะทุกคนค่ะ จูนขอทักทายเท่านี้นะคะ จูนเผ็ด <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า